ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft กับมินิเกมที่มีชื่อว่า Lucky Bedwar นั่นเองเนาะโอเค วันนี้เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ กับมินิเกมใหม่นั่นเอง โอเค อ๋อฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ หลังจากที่ไม่เคยเล่นมินิเกมนี้ชนะเลยนะ ก็ว่าได้ไม่เคยเล่นชนะเลยมินิเกมนี้นะ เล่นไม่เป็น โอเค คุมเท่านี้ก็น่าจะพอละมั้ง แต่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาคุมใหม่ ตอนนี้ขอไปบุ๊กก่อน ไอตัวลัคกี้เราอยู่ไหนวะ ไม่เป็นไร หาไม่เจอเดี๋ยวค่อยหา โอเคอะไรวะสีเหลืองโอเค อีกนิด อู้ See you 22ก้อนโอ้ my god น้ำตาจะไหล เราจะไม่ใช้อย่างสิ้นเปลืองดีไหม อันนี้มันเหมือนเอาระบบของเสกสินมาใช้เลยนะแบบใหม่เนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า what happened นะ อุ๊ย โอ้โห โอเค เราต้องคราฟ อะไรมาคุมเตียงเยอะๆแล้วแหละ ไม่งั้นเราไม่อยู่ฐานแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีใครมา เฝ้านะ แค่เดี๋ยวเราไปกลางกันดีกว่า มีคนอยู่ไหม เดี๋ยวเราตัดทางก่อนดีไหม ขออนุญาตกลับไปเอา Ender Chest วางก่อนนะ ลืมวาง Ender Chest บ้า ตอนนี้อยู่ในรหัสของไอเยอร์นั่นเองเนาะ ก็มาเล่นให้มันนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นนะ ไม่อยากเล่นของตัวเอง Let's เดี๋ยวก่อน ยังไม่โก ค้าแบบอาหารอะไรอย่างงี้เพิ่มก่อน โกได้ มีคนอยู่กลางตัวหนึ่ง สีฟ้า ตอนนี้มือแข็งไปหมดเลยจ้า อุ๊ย นก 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 คิวบิน เหลืองของเรายังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เซิร์ฟนี้Lucky Block จะขึ้นช้ากว่าเซิร์ฟเสกสินนะ เสกสินนี่จะขึ้นมาประมาณ ทีละประมาณ2กล่องปะ ตอนนี้ก็ฟาร์มทองไปก่อนละกัน ไม่ถึง โอเค ก็สอดส่องไปที่บ้านด้วยเนาะ ข้างๆบ้านเราเป็นสีอะไร สีอะไรวะ ดำเหรอ อ๋อใช่ เอ้ย เทาเทานะฮะ มันยังไม่ต่อไปบ้านเราก็น่าจะปลอดภัยอยู่เนาะ โอเค เขาต่อยกันแล้ว โอเค ทิว เมื่อกี้สีเทาไอ้นี่เนาะ โอ้โห โดน โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ของเราฟูอยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก สีแดงแม่งไปได้ยังไงวะซาด อ๋อ I see ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดให้นะ จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ Let's go now. Oh.
ตกจากไหนวะ จีจี้ ไงละมึง จะทำกูก่อนนะสัตว์ ขึ้นไม่ได้โอโน โอเค ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันเนาะ เขียวก็บินแล้วเหมือนกัน แล้วเราจะมาถามมันทำไมวะ ฟ้า ไปกลางดีกว่าแล้วก็ไปอ้อมไปเดินไปสีฟ้าน่าจะง่ายกว่ามั้ง รอดนะมึง เจอกัน ทำไมไม่มาวะ เหลือสีชมพูกับเทาโอเค มึงไม่ต้องไปถามกูหรอกไอ้สัตว์ฐานกูบินแล้ว โอ้โหได้อันเดียวกันเป๊ะ โอเค ปลุกเลยดีไหมวะจะไหวไหมวะ คิดว่าเราควรกลับฐานเราก่อนมั้ง โอเค อู้จะชนะปะวะ
ตอนนี้เขาเล่นนะ
อ๋อ6 iron 6 iron ตกใจนึกว่าทำไมครับไม่ได้ ยา เอายาไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่วับกลับบ้านเผื่อใช้ยามฉุกเฉิน อุ๊ย เทาออกว่ะ อุ้ยยา <laughs> ตก โอเค ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็อันโง่เองนะ ความโง่ส่วนตัวเลยทีเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็แพ้ชนะไม่เป็นไรได้ที่2ก็ยังดีเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ สำหรับมินิเกม Lucky Bedwar นะ ก็เริ่มเล่นโอเคขึ้นละ รู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงนะ โอเค ก็ขอบ๊ายบาย